แห้งคือแดกได้เลยเว้ยไม่ต้องย่างด้วย
ก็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 อย่างนั้นแหละ
มันมันก็ควรเป็นแบบนั้นหรือเปล่าวะ
เออ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้หรือว่าพี่หลอกเข้าไปแล้วต่อยไม่ได้หรืออะไร
จริงด้วยไม่ใช้ long stick เลย
มึงไหวไหมเขาไอ้เคียมึงแบบ
ดีบี
มึงจะตายให้ได้เลยไอ้ดู
คือแบบหายใจ หายใจเข้าลึก ไม่ได้นอนนอนต้องนอนพักอะไรเงี้ย เราใส่แบกแบก เข็นรถนานไปหน่อยไม่ได้เข็นด้วยลากรถนานไปหน่อย
กูอยู่ข้างมันนึง
เออพ่อครัวฮะมีอาหารนะฮะ
กำลังย่างอยู่ครับผม
นี่
เอาไปไม่นู่น แล้วทิ้งไปด้วย
จะตายให้ได้
กูจะตาย กูต้องตายแน่ๆเลย
เดี๋ยวกูนอนอีกเตียงนึงอันนี้ เอาบ้างนอนบ้าง
กูนอนด้วย
ไอ้เหี้ยกู
เอามีมีกี่เตียงไอ้เหี้ย
เอา
มีสามมีสาม
เอามีสาม
โอ้โหอร่อยอร่อยเหาะโหอร่อยเหาะ
ต้องหาแมลงเหรอเฮีย
เดี๋ยวต้องหาลองสติ๊กอ๋อชีส เออ
แล้วได้มุมสองตัวนะกูถามจริงเหอะ
ใช่ผมว่าจริง อะไรวะ
ได้อย่างอื่นไม่เยอะนอกจากแมงมุมอ่ะ ขอกบด้วย
แล้วต้นหนึ่งให้ลองสติ๊กสองอัน โอ้
มันไปมันไปเล่นอยู่มิด
สวยที่สวยเลยอ่ะ
อืมไม่มีแมลงเลยวะเฮีย
มันไปเล่นอยู่มิดแล้วมันก็ทิ้งไฟไว้มิดไม่ได้เอาไฟไปด้วย
แล้วไม่มีใคร แล่ศพไปเฮียนี่เลยวะ
กูอะวิ่งไปเอามา ด่าเพื่อนตัวเองไม่เป็น
ไม่มีอะดิ
นอน นอนเห็นตูดด้วยเหี้ย
เดี๋ยวนะใบไม้ใบไม้หลังบ้านเต็มเลยอะเดี๋ยวยกไปไว้ฝั่งนู้นกัน ปาล์ม เราถือใบไม้ได้เท่าไหร่อ่ะ
ซ่อมแบก
หก
ประมาณหก
ซ่อมแบก
เชื่อว่าไอ้หลอดเข้าไปในป่า
ไม่กูอยู่แถวบ้านกูไม่ไปหรอก
งูกัดเนี่ย
อ๋อ
กูสัมผัสได้ว่ากูเข้าไปกูตาย
โอ้ไม่เข้าไปวะ
มึงไปกูดิ
ไม่ไป
ไปไปคุ้มครองกู
ไม่แต่ถ้าไปกับกูไม่เจอนะ
ก็ดีแล้วจะเจอทำไมแล้ว
มึงต้องไป มึงต้องไปคนเดียวไอ้อะเจอเลย
แล้วมึงรู้ป่ะตอนที่กูไปกับไอ้เบสอะเบสแม่งเจอคนแรกไอ้เหี้ย กูยังไม่เจอนะ
อ่า
การันตี การันตีชิบหายแล้วตอนเนี้ย
เออ
ไปกับเบสไงก็เจอ
ภาย
แน่นอน
ภายในสี่ชั่วโมงในเกมไหม
ทำอะไรเหรอ
ไอ อะไรวะ บันเดดอะมันจะแห้งไอ้ดอกไม้บันเดดอะ
อ๋อ
ดอกบันเดด
หลังตัว
อร่อยนะไม่ลองกินดู
ไม่เอาผมไม่ผมไม่ใช่คนชอบกินดอกไม้ดิ
กูเดี๋ยวทอยทิ้งเลยเฮีย
คนเสียเลย
อันตรายอันเนี้ยเอาอันตราย
<laughs>
มัน
กูอยู่ข้างๆไอ้เหี้ยอยู่ดีก็อ้วกเลย
ในเมื่อเราอยากรู้เราก็ต้องลอง
เออ เราจะได้รู้ว่ามันทำอะไรได้เนี่ย
ได้กลัวกบทั้งตัวหยอดได้เลยวะ
เอา
หาแมงมุมมาแมงมุมแมงมุม
ของดี
แมงมุมเอาเนื้อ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 มนุษย์เนื้อมนุษย์ เนื้อคนป่าเนื้อคนป่า
อ่าเนื้อแมงมุมเนื้อแมงมุม
นี่
อ่า
เนื้อแมงมุม
เออ
เออไอ้เหี้ย
บิวเข้าไป
เต็ม
อ้าวเต็มแล้ว
เชื่อกูโยนใบไม้ไว้เต็ม
อีเลซี่มีคนโดนมีคนโดนแดก
Seriously?
ใครวะ
ก็เมื่อกี้
อันนี้ของจริง
ใครโดนอะไรอ่ะ
มอนเมื่อกี้มอนจุ่มน้ำมาโดนอะไรบ้าง
ไม่ไม่โดน
อะ
เอ้า
seriously อะไรวะ
นั่นดิ
โดนปลาตอดไข่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
ว่าน่าใช่วะ
โอ้ดูมันอ่านเกมดิ่
ไอ้เหี้ยปลาตอดไข
โคตรบ้าเลยอ่ะ
กูไปเช็คในถ้ำนั้นอีกรอบก่อนมีเหล็กหัวไอ้เหี้ย
กูขุดมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
อ๋อมึงขุดในถ้ำนั้นเหรอ
อยู่เหมือนผีเลยสัส
ใช่
คนภาคกลางกินข้าวเหนียวไม่ได้นะ
มันต้องถึงเวลาเราต้องไปหาของแล้วมั้งเนี่ย
อ่ายังทำอะไรไม่เสร็จเลยในบ้านเนี่ย
แล้วทำไมต้องอีสานอ่ะ
เออดีไอ้แค่กล้วยสิบอันอยู่ในตัวกูนะ
ไม่ทุกคนนะ
แม่งจะออกไปไหนไกลก็ไม่ค่อยได้
กล้วย กล้วยทำไม
อ๋อก็ใจอีสาน
เออใช่ออกไปไหนไกลก็หิวเออไม่เกี่ยวเสือนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเสืออ๋อ
เสือแท้เนี่ย เสือแท้กูเนี่ย
เบสลูกมึงหิวอะ
เรื่องแม่ง
<laughs>
กูออกไปได้อะออกไปกูเจอเสือแน่นอนอะ
เออ ไม่ต้องออกอย่า
ตอนมึงเข้ามามึงเจอพวกแมลงปะเดี๋ยวตอนมาขุดขุดเหล็กอะ
เออเจอแมงป่อง
สิ่งที่ได้พอดีอ่ะ
อ๋อเพราะว่ามันสปอนอยู่
ใช่ครับเจอแมงป่องกับแมงมุม
ไม่สวยมาก เฮ้ยกูอยากได้อ่ะ
ก็เลยออกมาจากถ้ำก่อน
อาหารหมดเร็วจัดเลยเว้ยเฮ้ยต้องไปหาแมลง
อืม
น่าจะทำที่เพาะพันธุ์ได้เนอะเพาะหนอนแม่ง
อือหือ
ไม่รู้ไม่รู้เลย
เอาที่เหลือ
มันทำได้ป่ะไม่รู้
เดี๋ยวเซฟไปก่อน
อืม
ถึงกูจะมีแก้พิษก็เถอะเหี้ยแต่อย่าอย่าเสียอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องเลย
หมออยู่ข้างบน
ตายอย่างเดียวหอกอะ
ไป
อืม
ไปไหม
ไอ้เหี้ย
ยายไหม เอ้า มาหากูซะ
โอ้
อยู่ข้างบน
โอ้เหนื่อยอีกแล้วไอ้เหี้ยเหนื่อยอีกแล้ว
ไป
ได้งูอ่ะเลี้ยงงู
อุ้ย
จะเลี้ยงเออ what the fuck
<laughs>
สวยเว้ย
อุ้ยเฮียมองไม่เห็นตกเข่าเลยสัตว์ กูตกเข่าเลยสัตว์เสียงเมื่อกี้
แต่ของเท่แต่ของเท่
เฮ้ยเอา เอาเอาคืนมา
อะไรวะนะ
ขโมยขโมยขโมยรถกูดิแม่ง
ไอ้
เหี้ยวะ
นี่ปลูกต้นอะไรอ่ะ
ต้นโบอ่ะ
อันนี้คือทำอะไรอ่ะมิกเซอร์เหรอ
ต้นขวาล่าง
ใช่ นะ ขโมยรถกูอีกแล้วไปไหน
ไอ้ต้นไอ้ต้นนี้คือต้นอะไรที่ปลูกอันเนี้ย
ขโมยรถกูไปไหนเนี่ยอันไหน
อันเนี้ยที่กูเหยียบอะ
อันอันนั้นอันนั้นไม่รู้อ่ะอันนั้นถามหมดเลย
ต้นโบยอะ
เออฮะ
<coughs> มันบอกว่าโนนซีแต่กูไม่รู้ว่าอะไรอะกูเลยลองปลูกดูอะ
unknown seed อะโวคาโดเปล่า
ไม่รู้อะ
เพราะเพราะอะโวคาโดมันเป็น
ไม่เหมือนขี้อะเพื่อน
unknown seed เว้ย
พีท
ไม่ไม่เหมือน
เนี่ยกูได้กู
แล้วรอ
ขี้อะเพื่อนสีน้ำตาลน้ำตาล
มีเมล็ดของไอ้ต้นไอ้ของผลไอ้เหี้ยเนี่ย เหมือน
เออเนี่ยอันเนี้ย
เห็นนะ
อันอันเนี้ยแหละ unknown seed
เห็นนะ
อ๋อ มันเพิ่มมันเพิ่มคาร์บกับน้ำอ่ะอันเนี้ย
มันลดพาราไฟสองเลยเพื่อน
เออ
ของดีอ่ะ เอาว่ะเหี้ย
ปืนเคยด่าจาก ปืนพังแล้วก็ปืนคุณนายด้วยมันก็ว่า
อืมมะพร้าวแม่งกรอบไม่หายเลยวะ
อ๋อนี้ไปแดกกันกูกูยอม ยอมเป็นแผลตายดีกว่าสัตว์เลี้ยงกูอดแดก
โอ้โห
เอาวะ ไอ้เหี้ยเพื่อนกูแม่งสุดจัดเลยวะ
อืม งั้นเราฆ่าสัตว์เลี้ยงมันอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเกินไปไอ้เหี้ย
<laughs>
เลี้ยงมันไว้เถอะ แค่กูคนเดียวก็ตายตายพอแล้ว
อ๋อ
ให้อย่าให้ใครตายเพิ่มเลย อืม
มันจะได้ผลผลิตยังไงวะอ๋อนี่ไงมันมีหลอดอยู่นี่หว่า เอ้ย อะไรวะ เดี๋ยวนะ โอ้โห
เต็มตัว
โอ้โหกี่ตัวเนี่ย
เป็นไรวะน่ะ
โอ้
<laughs> ปิ่ง
<laughs>
รวมพลคนมีปิงเหรอ
เออ
<laughs>
ปิงเต็มไปหมดเลย เย้สวยละ ตรงนี้ก็ขาดถ้าขาดก็ขาดแค่แอดละไอ้เนี่ย เอ่อแล้วก็
เฮ้ยเอ้า
มันมี
เฮ้ย
เกิด
เพื่อน
ลิฟ
อะไรขึ้น
กูตกโลกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอา
What the hell
เป็นงั้นไปแหมบนตกโลก
เอ้า what เฮ้ยมันดูตรงกูดิ
เมื่อ save ก่อนเลยทางนั้นอ่ะ
ฮะ
เออกูว่าอันตรายวะ
อืมเอสี่สิบ
อุ้ยแปดสิบ
แต่ขอไปเดี๋ยวกด save ก่อนเลยเนี่ย
โอ้กูเห็นแล้วนะ
เออ
อีกสักทีนึง
อ๋อไอ้เฮียกูวิ่งนิดนิดหน่อยหน่อยกูยังไม่ได้เข้าป่าเลยสัตว์กูถามจริง
ทำไมอะ
โอ้
ปิงสี่
ไอ้เชี่ยปิงบนใบตองวะเนี่ย <laughs>
ไอ้เฮีย
อ๋อเบสมันเป็นแค่จุดเว้ยมันเป็นแค่จุด
โดนเข้าให้แล้วไอ้เหี้ย
ไปหาตรงนั้นแหละ
โดนเข้าให้ปริง
มันก็มีเรา เราคือ มันสมองก็ดีนะ
ต้นหลังบ้านอะหลังฝั่งนู้นอะเออมีอยู่ต้น
เออ
รักคุณยังไม่รู้อยู่ถือว่า
ลองดูเลย
เราทำตัวบอกไหนไหนบอกรักอีเมน่าได้เลย
ได้ปะ snap ได้ปะ
มียังวิ่งไม่ถึงเลย
แก
ได้
แม่หอสังเกตการณ์ฝาดอ๋อ
ไหนลองนอนข้ามวันดิ
ฮะ
เอามีมีที่นอนเพิ่มแล้ว
เออกูทำแล้วเอาไอ้เชี่ยแม่งลองสติ๊กเท่าไหร่วะนะ
ยังยังยังไม่ทำโม้โม้อีกแล้ว
มันโดนด้วย
ไม่โม้อ่ะ
ขาดลองสติ๊กอีกสอง ขาด palm leaf อีกแปด
ไฟสตาร์เตอร์ อันนี้อ่ะเหล็ก เอาให้ iron smelting iron ore
ไม่อยู่แล้ว
เอามาฟรี
เฮ้ยไพลอตนี้ยังเอาอะได้ไข่ละสองว่ะ
เยโดทำไข่ดาวเลย
ขาด palm leaf สองเอ่อ
ทำดิบบานนู่น
เหลือเหลือ
ไม่ได้ใช้เลยดีกว่าเอางี้ดีกว่า
เสร็จแล้วไว้นอนข้ามวันกัน
เวชั่นยู ซี
นอนแม่ง
ใครขึ้น ให้ขึ้นอ้วก
นอนข้ามวันนี้ทำเตียงแล้ว ทีสี่ป่ะ
จะเอาตีกี่โมงเอาเดี๋ยวโอเคตีสี่
อ่าตีสี่ตีสี่ เช็คนาฬิกาแบบโอ้โห
ไขมันหายแป๊บนึงนะ
โอ๊ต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 
ใช่ไขมัน ไขมันจะหมดเนี่ย
ฟิวฮะ
นี่นี่นี่มีดอกไม้แห้งอยู่
เอ๊ะ
ดอกอะไรไม่รู้
อันที่กูทิ้งไว้กูไม่รู้ดอกอะไรเลย
ไข มันเพิ่มไขมันมีอะไรเพิ่มไขมันได้อีกวะ
เนื้อใหญ่มัน
โอ้ยใหญ่
เนื้อสัตว์ใหญ่อะ
โอ้
เดี๋ยวไปหาไล่เคดีกว่า
เนี่ยเบสกูปลูกได้วะ
ลงมาแล้ว
อะไรวะ
ไอตัวนั้นไอ
เฮิร์บเหรอ
เฮิร์บเออ
ไอ ไอไอเบเดตอะ
กูว่าผู้สั่ง
เดี๋ยวไปหาสัตว์ใหญ่ให้ถ้ามีอะนะ
การที่ทำเสียง
นะฝากหาหนอนด้วย
ไม่เจอออกหนอนอะ
เสือ
กูยืมของกันนี่หว่า
เจอแน่
ที่ที่รวยก็ไม่พูดแล้วกูพี่บ่าวกู
ไอเบสเจอแน่เลย
ฝากเจอฝากเจอเสือแทนทีโอเค
ไม่มีตังค์อะล่ะ
อืม
ขอบคุณครับ เฮ้ยนี่ไงเค
เราเล่นเหรอวะคุณไนท์
มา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 
เราเล่นเหรอวะฮะ เราอะ
ยังไม่สูญพันธุ์นี่หว่า
แต่ไม่ค่อยเจอเลยนะไอ้เหี้ย
มันสปอนไม่ทันหรือเปล่าเฮีย
น่าแต่มันสปอนในน้ำมาเด็กเค
อ๋อไอ้ต้นไอ้ต้นถั่วไอ้ที่นี่คือมัน drop drop เมล็ดให้เลยนี่หว่า drop ไว้ที่พื้น
ดอกมันเป็นถั่วเลยใช่ไหม
อ๋อ
มัน drop ไว้ที่พื้นเลยเว้ย แดกแม่ง
อย่างนี้นี่เอง ก็ก็ดีอยู่นะถ้างั้นอะ
อืม
โอ้
เนื้อมันหนักขนาดนั้นเลยวะเนื้อไอ้เข้เนี่ย
กล้วย หนักสิไม่เคยกินเหรอ
นะเดี๋ยว
อร่อยนะ รสชาติเหมือนไก่อ่ะ
กูว่าละ
<laughs> โอ้ยอย่ารู้เยอะดิเฮีย
ทุกอย่างก็รสชาติเหมือนไก่หมดอะไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ย
รสชาติเหมือนเนื้อจระเข้อะ
อืมจริง
ที่เคยกินมาเหมือนเลย
นะ
ไม่เถียงไม่เถียงไม่เถียง
จริงจริงปะ
อืม
โอ้พี่
เหมือนจริง พูดหน่อย
ก็มันไอ้เข้ไอ้ชิบหาย เออ
<laughs> โอ๊ตอ้วกอ่ะ
ไม่ไม่แดกแดกไข่ดิบไปเยอะ
เออ
แต่มันมัน
หัว
มันต้มไข่ไม่ได้เหรอวะ
มันมีหม้อเนี่ยแต่หม้อมันไม่ใช่ของคราฟอะ
อ๋อ หม้อต้องเป็นของปั้นเองมั้งกูว่า
เออต้องปั้นเอง เฮ้ยไอ้เชี่ยงูไอ้สัตว์เออ
โดนวะน่ะ
โดนดิ
กูมีอยู่กูมีลิลลี่วันหนึ่ง
เออเดี๋ยวเรากลับไปเนี่ยเลือดลดอย่างไวเลย
ไม่พูดจริง ผมยอมรับเลย มันไม่ได้
นี่ไงกูต้องโดนนาทีหนึ่งเวนอมบูนมาละ
เยอะแล้วเป็นแบบหน้าเองไม่แบบมัน
<laughs>
เออ
เรื่องปกติ
เนี่ยกูมีทาบัตโก้อยู่อะ เอาไหม
ไอเดี๋ยวเอาลิลลี่กูก็ได้ทาบาโก้มัน มันดีไม่เท่าลิลลี่
นี่เป็นไงล่ะ
ลิลลี่ชอบสกวานจริง
เออไม่อะไร
เชี่ยอาชีเมนต์ปลด
เออโอเค
ไอ้เหี้ยเอาเอาปิงออกห้าสิบตัว
ใช่
กูควรภูมิใจไหมอะ
พูดเอง
ไอ้เออ
แผลงูฉกนี่มันรักษาไงอ่ะ
รอ
อ๋อ
รอมันหายอะพันพันผ้าแล้วก็หายเลย หูเบสว่ะ
ผมประหลาดขายตาได้ยินเปล่า เฮีย
ภารกิจกู
ของ
หาเนื้อเนี่ยแม่ง
อ๋อ
โดนงูฉกเลย
นี่ไงได้เนื้อมาละเนื้องูอ่ะ
เนื้อกูเนี่ย
เนื้อคนเนี่ยแหละ
หัวร้อนทำไม
<laughs>
จะหัวร้อนทำไม
<laughs>
ไม่ได้หัวร้อน
โอ้เนื้อกูเลยอ่ะอร่อยแน่แซมนัว
พอแล้ว
ชัว
ติดความดันแล้วมันพอได้แล้ว
มันคือนี่เว้ยมอนไอ้เหี้ยมันมีขี้อยู่ในใน
เว้ยเลือด
เขาเรียกใน ใน ฟาร์มเหรอ
นี่
ต้อง
ใน
ไอ้เกมเกมมาแล้ว
เออ
มันเลยแบบว่าติดขึ้นในเนี่ยขึ้นสถานะแบบ
อ๋อมันคืออ๋อติดเชื้อ
อ๋อ กระปกอะไรอ่ะเออ
เออสกปรก
ติดเนื้ออะไรติดเนื้ออะไรวะ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวกูคอยเก็บให้ก็ได้
ติดติดเนื้อโอเค
ติดเนื้อเฉยอะไรวะ
ตัน
ไอ้
ไม่ได้แล้วต้องวิ่งแล้วเหี้ยเลือดเลือดกำลังจะหมดตัวอ้าว
ไหวไหมยอดให้ไปรับไหม
ไปหาหนอนต่อดีกว่าหมูเฮา
เอ่อขาดน้ำกับไขมัน
เวลาเวลาครับ
ไขมันโอเคงั้นมาหาแดกเองเลยกูไม่มี
<laughs> ไอ้เหี้ย
ในรูแถวเนี้ยไอ้กระดาษนะ
เดี๋ยวไปหามะพร้าวให้แป๊บนึง
ไอ้เหี้ย
คนป่วยนั่งพักไปไอ้เหี้ย
กูได้ได้ ได้เนื้อมาบานว่ะเฮ้ย
มีเนื้องูปะ
มี
อยากกินอะ
ย่างย่างอะไรก็ได้เอาเอาไขมันนะดีกว่า
ใช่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 เนี่ยกูจะเอาเนื้อใหญ่ใส่เนี่ย
ใส่เลยใส่เลยย่างเลยย่างหรือต้มก็แล้วแต่
นี่ต้มต้มดีกว่าต้มไวกว่า
ไอ้เหี้ยเสือไอ้สัตว์
เรียบร้อยอยู่ไหน
โอ้ย กูอยู่กูอยู่ออกจากบ้านไกลมาก
โอ้เรียบร้อยแล้วล่ะไอ้
เชี่ย
แบ็คเคแมนย่างเลยเนี่ยมีมีหมูสามชั้นด้วย อ่ะ
โหดีว่ากูมีแบนเดดไอ้เหี้ย
อร่อยจัด
ยังไงต้องแผลเน่าเพื่อนในอันนั้นนะ
ใช
ต้องป่ล่อยต้องปล่อยแผลเน่ามันเราไม่มีมดไอ้นี่มันมาเย็บ
หมดอะอะไรนะ
มันมาเย็บ
มดมาเย็บมดมาเย็บ
อ๋ออ๋อ
โอ้ยเจอเต่าอ่ะ
เอามาดิกระดองเต่าเราต้องใช้
กระดอรองเต่า
อย่ากระดองเต่าอะ ของดี เสียงอะไรวะ ไอตัวข้างๆใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นแหละครับ
เสียงมันเหมือนแบบ ผีอ่ะ
ฮะ
ผี what the hell
แล้วมันวิ่งไปไหนวะกูจะฆ่ามันไอ้เหี้ยเอ้ย
มันไปงั้นได้ยังไงวะ
โปรตีนสามสิบหกว่ะ
มัน
อร่อยเลยอ่ะ
ใช่ เอาไข่เอาไข่ไว้เยอะไข่สดไปเยอะ
เอาเอาใส่เอาใส่เปลือกเอ้ยเอาใส่กระดองเต่าไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ อยากลองกินว่ะนักเกมแมนเป็นไงวะ
หมดแล้วดิ
โอ้เลยวะ
เออ
ไหนนะงูอะยอด
แล้วงูอยู่ในตัวเนี่ย เอาเด
ขอ
อ่ะ
ข้ากลับมาแล้ว
เอาวะ
พร้อมกับรอยแผลเป็นที่ขา
ไหวไหม
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คสภาพร่างกายดิโอ้โห
มาแล้ว โอ้
แขนมึงอะ
สวยสวยโอ้มันได้
พันผ้าเลยใช่ไหม
ทำพลาดแล้ว
อืม
เนี่ยได้ไขมันหน่อยเดียวเองว่ะแม่งเอ้ย
อะไรวะ
ไม่มีหนอนเลยวะเฮ้ย
ต้องกินสองชิ้นเลยนี่หว่านี่
มีมีมี
เชฟครับฝากด้วยครับ
โอ้โห นู่นเลยนู่นเชฟเชฟอยู่นู่น
โอ้โห
ผมเป็นคนที่ผ่านทางมาเฉย
ตุ๊เต้วมีดวะเหี้ย
แค่คือมันเดือดเลย รักฟ้ารักฟ้า
อ๋อ
อืมเราอยากได้แมลงที่มันแบบเอาไว้แทะเนื้อเน่าตรงตัวเราอะ ไม่ไง
มันก็ดูแต่เมีย
พอต้องการนี้ ไม่มีเลย
กูมีกูมี
แม็กกอดเหรอ
กูมีกูมีกูมี
เออแมกกอตอะ
มึงอยู่ไหนอะ
อยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้าน
โอเค อีกฝั่งนึงของบ้านนี่คือข้ามสะพานใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค กูมีอยู่สามตัวไอ้
กูก็แค่คนคนหนึ่งที่อยากไปหาหนอนให้ไอสัตว์เลี้ยงกูแดก
อะ ดอก
มันก็เลยเก็บกลายเป็นอาหารให้ให้มันแดกเหมือนกัน
แล้วมันมันมามันวิ่งมาเลยเว้ยแบบเมื่อกี้อย่างเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอยู่ไม่พุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้
เชีย
ส่วนมากส่วนมากมันเกิดตามตอไม้ใช่ปะไอ้พวกหนอนอะ
ไอ้หนอน
อ่าถ้าไอ้เราว่า
ต่อไม้
ไอ้เราว่าเกิดตามตอไม้ที่หักอะ
แถวบ้านเรามีเยอะนะแต่แม่งไม่ค่อยเกิด
มี มันมันยังไม่เกิดไง กูเลยต้องออกไปข้างนอกไงไอ้เหี้ยนั่นไง
ปาดมา
โดนปาดแขนเลยไอ้เหี้ย
เนื้อกบกูเยอะเกินแล้วไอ้เหี้ยเอาไปทำอย่างอื่นได้ปะ
ต้ม
อืม
มี
ย่าง
มีอยู่สิบเอ็ดนะตอนนี้
ปิ้ง ปิ้งกบ
นอนเลยครับ
ปิ้งโกะ ปิ้งโกะกีมาคะ
เขาเมื่อกี้เขาเก่ง
โอ้ไข่โอ้อะไรวะน่ะ
กูกูเองกูเองกูเอง
โอ้อือโอ้โอ้อะฮะใครเป็นไรอ่ะ
กูกูกู
ไฟไหม้ตีนนะเฮียรู้ว่า โอ้
อ้วน
เสียงอย่างดังเลยสัตว์
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ถึงค่ะ
เหี้ย
อักกันอยู่ อักกันอยู่จ้ะ
โอเคเติมน้ำไว้
อย่าเถียงหลักฐาน
แล้วก็น้ำ
ไป ไปกูออกไปต่อละ
ไปไหนอีกแล้วนะ
จะไปล่าเนื้อแล้วก็หาหนอนไง
ไม่ดูโลกอีกแต่ที่สามเลย กินกันเนี่ย มันดู
ล่านอน
ปล่อยหัวปล่อยเอ็นเลยตัวที่สาม
กลายเป็นเนื้อ
เวทกลายเป็นเนื้อ
เลยด้วยตัน
อันนั้นอะไรวะนะ
มันติดกับไอ้กำแพงไงอะมันติดอย่างนี้เลยวะ
ด้วยตันสาม
ใช่มันติดอย่างนี้เลยวะมันต้องติดกับไอ้ ตัว
ตัวเฟรมไม่ได้
เนี่ยสักสองอัน
แบมบูได้อะ
กูอยู่คนเดียว
นะอะไรนะ
เออแบมบูล็อกถูกอะ เราอยู่ฝั่งเราอยู่ฝั่งแน่ไอ้แบมบูเหอะ
เออถูกแล้วถูกแล้ว เออ
เดี๋ยวกูเหนื่อย
สักสองอันอะสักสองอัน
เฮ้ยนี่ไงเรากินไข่เพิ่มแฟตได้นี่
ไข่นกได้
ไข่ดิบอะนะ
ไข่ดิบอะ แต่มันต้องต้มอะมันต้องต้ม
กูต้มไม่ได้อะดิ
ใช่มันต้องต้ม
มันต้มยังไงก่อน
กูกูย่างอย่างเดียว
ไม่รู้ ต้องมีหม้อ
ย่างได้เหรอ
ได้
ไข่อะนะ
เอา
อ่าไข่ปิ้งไง
เจอ
เอาวะ
อ๋อไข่ปิ้ง ก็แค่คิดไปเอง
ไปเองโอเค
ใช่คิดไปเอง
มีเสลดตกล่องนะพี่
นิดนึงนิดนึง
อย่าให้พลาด
<laughs>
อะไร Bleed and Nemo
อ่ามีลูกอ่ะ
เอา อ๋อบรีดไอ้เหี้ยกูบีดไอ้เหี้ยเลือดไหลไอ้สัส
มานี่แล้วบีบี
เออ
บิดลิง
น่าไหลตายไปเลยอะ
ตอนแรกกูนึกว่าเชี่ยอะไรวะ
บิดลิงตัวหนึ่ง
นึกว่าห้ามเลือดได้
ลูก ลูกออกมาแล้วเหรอ
วางวางบี
ก็ยังไม่ออกวะเอามาแล้วว่ะตัวน้อย
เนี่ ย
แม่ตัวน้อย
โอ
ไหน้วะดูดิ
ฆ่าเลยแล้วกัน
ใจเย็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้มันโตก่อน
อ๋อ
เขาไปยังแน่นอน
มึงจะรีบแดกเนื้อเด็กทำไมล่ะมันมัน
<laughs>
มันไม่ผ่านนะเนี่ยอันเนี้ย
อุ้ยมึงต้องหาแสดงว่ามึงต้องหาอาหารสองเท่าเลยนะเบส
นั่นน่ะสิ
เออเออ
ฆ่า
มันถึงเวลาที่พวก
อย่าฆ่าเด็กอย่าท
ถึงเวลาที่พวกมึงต้องแดกเนื้อสัตว์กันเองแล้วล่ะ
อย่าทำเด็กไอ้เหี้ย
โอ้โห ขายได้เท่าไหร่วะหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สวย โอ้ของดี
อู้มะพร้าว
มะพร้าวน้ำโฮ
It's pretty good
โอเคขาดเอ่อ ล็อกหนึ่งแล้วก็
แล้วเสือแล้วเสืออย่างเฮี้ยเลยนะเขาโผล่มาแบบ
ลอง ลองสี่
แล้วหายไปเลยแม่งกลับไปฮิวอยู่ไอ้เหี้ย
นี่
ปั๊มก่ออยู่
รีเซ็ตรีเซ็ต
อืมกลับไปปั๊มเพจ อะไรวะนะ
เราอยู่แล้วเข้าใจไหม
ถ้าขาด ลองสติ๊กสี่ ใส่เลยแล้วกัน
อืม
ใช่ตัวมึงหายไปไหนเนี่ย
กูอยู่ข้างบนไอ้เหี้ยกูเก็บเชือกอยู่
แล้วก็ขาดเชือกอีกสี่
กระตุกอะไรวะโหลดเสือเหรอ
ตัวเสือ
ไม่ใช่โลผีฮะเป็นโลเสือ
เย้ย
<laughs>
อึกเลยสัตว์ นี่เราเสือเจอเราเสือไปกูรั่วเลยเหี้ย
ขาด
อะไรรถไปไหนแล้ววะ
รถอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอเลยขอญาตขอญาตนอน
มาเหอะตอนเนี้ยกูทำทุกอย่างได้แหละ
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นมาพาร์ทเอาไอ้เหี้ยหลอดแดงละ
โอ้โห เนี่ยจริงเปล่าสักพักเสือมันยกพวกมา สักพักเสือแม่งมาสองตัว
กูตายอะ
เวทลงไปนอนกองเหมือนเดิม
ตัวเดียวยังยากเลยเหี้ย
ตัวเดียวกูยังฆ่าไม่ได้เลยเนี่ย
เออ
งั้น
อะไรวะ
ต้องกะเวลา
โอ้โหเฮียอีอีจัดสัตว์โอ้โห เตาไฟของกูอะ
อ๋อได้ได้ถ่านมาเยอะอยู่แล้วก็ได้แคมป์ไฟแอดภาษามัน
เฮ้ย ดีนี่
กูไปใส่ในไอ้เนี่ยแล้วต้องเจ็ดแล้ว
อันที่ทำให้เจ็บใจใช่ปะ
เอสวยสวยสวย ว่าไงหนุ่มพักผ่อนเสร็จแล้ว
พอเสร็จแล้วไอ้ไขมันหมดเลยวะ
เฮ้ย สวยเฮียอะไรวะ
แมงมุมแมงมุม
โอ้โห
ไม่ก็แมงป่อง
โอเค
หมูแม่งวิ่งหายไปไหนมันวะ เอ้าแล้วมันเอาหอกไปอีกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้
นายเราไม่ได้ใช้หรอกนะหอกนั่นน่ะ
คือแม่งพ้นสายตาไปแป๊บเดียวอะแม่งวาร์ปหายไปเลย
โอ้โห
ครบไหม
เออเรื่องมึงอะเอาหอกกูไปก็ได้ไอ้เหี้ยช่างแม่งกูไม่ตามเลยไอ้เหี้ย
รอได้ไหม
โอ้
ลองดูดิ
ไอ้เหี้ยมันให้มันให้มันให้แฟตสามห้า
ฮาเวดได้ปะ อันไหนอันไหน
ไอ้มันเป็นถั่วเลยเนี่ย ที่พื้นอ่ะ
มันนี่เลยไอ้งูเวน
เหลือปะ
อยู่
ขู่กูเหรอไอ้สัส
อะไรละ วาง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 
รู้ไหมกูหัวร้อนแค่ไหนกับการโดนแย่งหอกเนี่ยฮะ
วางให้หน่อยวางให้หน่อย มองไม่เห็นเลยว่า
วางแล้ว อ่ะกูเก็บก่อนกูเก็บอ่ะวางวางนี้แล้วกันวางนี้นี้นี้ นี่
บานาน่าลีไปเฮีย
เอ้าทับไปแล้ว เออ
<laughs> กูว่าปลูกไม่ได้เว้ย อยากลองว่าเดี๋ยวกูกูโกเอ๊ะฝั่งนู้นก็มีปะ
นี้มีปะ
อุ้ยไอ้เหี้ยงูไอ้สัตว์
อ๋ออันนี้ที่ทำอันนี้
มีปืน
ลองว่าลอง
เอาออกสักต้นปะล่ะอันนี้มันมันต้นเดียวกันเนี่ย
เออเดี๋ยวกูออกเอาต้นขวาออก
โอเคมาลองลองลอง
อ๋อติดพิษติดพิษ
เฮ้ย เฮ้ยได้เหรอ
ไอ้เฮีย
เอาละ เอาละรดน้ำแป๊บ อ้าวสัตว์น้ำหมด
แล้วเมื่อกี้กูเห็นมันเป็นต้นเลย
เดี๋ยวกู แอชอันนี้ก่อนนี่
มันมีวิธีแก้พิษยังไงนะเวลาโดนงูฉกอะ
ให้ลิลลี่เพื่อน ลิลลี่เลสซิ่งอ่ะ
โดน
เอาผ้าพันกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจเหี้ย
โดนบ้างแล้วเหรอ <laughs> โดนบ้างแล้วอะหนุ่ม
โอ้ยเหี้ย
เออวิธีการกันพิษก็คือเอาของมามัดอ่ะแล้วตรงมันก็หายไปเลยอ่ะ แล้วส่วนส่วนที่มัดก็ขาดก็ขาดเลือดอะไรเงี้ย
เน่าไอ้เหี้ย แล้วก็เน่าแล้วจะค่อยๆเน่า <laughs> อะไรครับเนี่ย
ความรู้ดีๆที่ไม่รู้จะดีกว่า
เออ เราไปใส่ไอ้นี่ไงทำเอ
อ๋อ นนนนะแต่กูเอาเอากิ่งไม้มึงเอาไอ้นี่ไปมึงเอาแพงไป
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่ใช่หรอไม่อยู่
อ่า
มันใส่ล็อกข้างล็อกไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้ไม่ได้
กูจะล็อก
ไม่มีที่นั้นหรอก
เดี๋ยวว่าเอากิ่งไม้ใส่ก่อน เออเอาเป็น
อ่ะกูให้กูให้แพง
เปิดถือให้กูปิดไหม
ผมมาแล้วทุกคน
เย
ผมไม่มียาแก้พิษ
้เขารอดชีวิต
ผมหาไม่เจอ
อ๋อมี
ไอ้เบสเบสเบสมากู
กูมีเอ้ยเหี้ยเออกูมีวะกูให้ย้อนไปแล้วอ่ะมีทาบาโก้อ่ะมีทา
<laughs>
กูมีทาบาโก้อยู่ทาบาโก้
บาโก้ เออทาบาโก้
เอาก็ได้อยู่นี่
กูมีอยู่แป๊บนึงไม่ใช่กูสึก เบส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 
ว่าแล้วมันต้องเอาไอ้นี่มาปิดตลอดเลยวะ
หืม
เนี่ย
เอาโคนมาปิดใช่ปะ
ต้องเอา ใช่
ไม่งั้นมันล้อมได้ไม่สุดไง
ถือถือถือไอตัวที่ไอ้นี่ให้หน่อยดิ
เออ
อะไรอะตากูอยู่นี่
ให้กูไปอันไทยในนั้นใช่ไหม
เหี้ยอะไรนะ
เออ
อุ้ยเฮียหันตูดหันตูดให้แดด
ฮิวฮิวให้หน่อยกูไนท์
What the hell?
ฮิวให้ไอ้เปล่าอะ
ฮะ
<coughs> What are you
ก็หันตูดให้แดดไง
มีเหรอ
ฮะ
มีเหรอมีมีมีตูดอ่ะ
ไม่มีอะดิ
โอ้ยเหี้ยจะอึก กูตาย
ตายซะ
แล้วกูปั่นไฟกลางสายฝนเนี่ย
<laughs> มึงก็เก่งเกิน
<laughs> แล้วติดเลย
ว่ามันเก่งเกินอะไรอะ